ม่วนใส่เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดคือเก่าจ้า เอ้ย มาค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ข้าวปุ้นอีกแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องจ้า ต้มน้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง โรยพริกป่นจ้ะ ผักเฮาก็มีหอมแขกพี่น้องจ้า ถั่วงอกจ้ะ ชีลาวพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ กับสาวอีสาน คือจากพี่น้อง มาจ้า โรยพริกป่นลงไปอีกพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า ซาวข้าวปุ้นนำกันพี่น้องจ้า โคเล่กันพี่น้อง เอ้ย พริก ตาแซ่บบ่พี่น้อง เอ้ย ซิมก่อนพี่น้องจ้า นัว ใส่น้ำปลาอีกจักนิดนึงพี่น้องจ้า เฮ้ย ตาแซ่บพี่น้อง ถาดบักใหญ่บักเตมาเด้อจ้ะ กินนำกัน เฮ็ดถาดใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยจ้ะ มาบัดนี้พี่น้องจ้า แซ่บ เทิงมือเทิงซ้อนโลดเนาะพี่น้องจ้า เทิงส้อม จั่งแซ่บ มาจ้ะ ยอดผักชี ม่วนใส่เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดคือเก่าจ้า เอ้ย มาค่ะ แซ่บ นัวแท้นัวว่า กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อพี่น้องจ้า ใส่มือมันจั่งแซ่บ นัว ไปได้ถั่วงอกมาพี่น้อง งามๆ เอ้ย คิดอยาก นุ่มเลยพี่น้องจ้า แซ่บ เป่งน้ำพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง คำใหญ่ๆ กินยามใดบ่ผิดหวังพี่น้อง แซ่บ โพดโพ แซ่บพี่น้องจ้า เกลี้ยงถาดแซะ เอาละจ้าพี่น้องจ้า อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องเนาะจ้า ไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้า